ท้ายนะครับ เข้าไปยาก
ไฟต์นี้กับไฟต์ที่แล้วมันแตกต่างกันยังไงความยากง่าย
ยาว ก็ไฟต์ที่แล้วมันน่าจะกำลังดีกว่านี้ครับต่อยกลางคืน
อืม แต่กลางคืน
ต่อยกลางวันไม่ค่อยดี
เป็นเพราะกลางวันไหมที่ทำให้เราสภาพร่างกายมันฟื้นไม่ทันหรือว่ายังไง
เนี่ยต่อยที่น็อกมันซื้อไม่ทันครับต่อยลำบาก
น้ำหนักมันบีบไปหรือว่าไงเรา
ไม่ได้ต่อยกลางวันนานนะก็ต่อยกลางคืน
อืมแต่ว่าเราก็ทำได้ดีนะ พยายามจะเดินอาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้ได้รู้ไหม
แสนสามแสนแสนหก
เซนหกอืมยกสุดท้ายนี่มาฉีดเซนหกเลย
แสนหก
ฉีดยาแสนหกนะครับผม
ยกยกยกสี่เราพยายามจะเดินบวกเดินแรกแต่ว่าไปพลาดโดนนับก่อน ถ้าเกิดไม่โดนนับจังหวะนั้นน่ะเกมเราคิดว่าออกมาในรูปแบบไหนอะน้อง
คิดว่าคิดว่าจะออกแบบมาสนุกกันนี้หน่อย เพราะว่าเขาก็น้องก็ยืนตัวแข็งแล้วยืน
อ๋อเยอะ
ใช่หลังจากนั้นเราก็พยายามต่อยท้องต่อยหน้าท้องจนเขายืนตัวแข็งเหมือนกัน
ครับ
แต่มันเป็นด้วยด้วยเพราะความใหญ่ความยาวของเขาที่ทำให้เขายืนอยู่ได้
ต่อยลำบากนะ
คิดว่ามีโอกาสได้เจอกันภาคสามไหม
ไม่พอเจอแล้วต่อยยาก
แต่ยาก
อ๋อ ไม่อยากเจอเลย
อืม
พูดง่ายๆว่าช่อฟ้าไม่อยากเจอเลยนะ
ต่อยยาก
ต่อยยากแล้วก็ใหญ่ยาวด้วย
ต่อยยากใหญ่ยาวเลย
อืม ใครก็ได้เว้นนาบินไว้ก่อน
ครับ
มันใหญ่ยาวมันต่อยลำบาก
เข้าต่อยยาก
ถ้าต่อยกลางคืนล่ะ มีโอกาสได้เจอ
ถ้าต่อยกลางคืนก็ไม่แน่ครับ
มีโอกาสเนาะปรับเวทน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ดีช่อฟ้า ถ้ากลางคืน
ได้สามเอ็ดก็ได้
สามเอ็ดอืม
แต่ว่าแฟนๆคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเยอะนะว่าหัวจิตหัวใจนี่สู้มาก โดนก็เยอะ โอ้โห ยังไล่ต่อยหมัดยันยกสุดท้าย
สู้เต็มที่แล้วครับ
เขาบอกว่าช่อฟ้านี่เอาไม้หน้าสามมาตีก็ไม่ลงนะ แต่วันนี้นี่ถือว่าแพ้ความใหญ่จริง
จังหวะนั้นโดนอะไรรู้ตัวไหม
น่าจะโดนสอง
โดนศอกทำให้เกมมันเปลี่ยนไปหมดเลย
ครับแล้วเราก็ไล่ต่อยเลยเห็นไหมครับ
ไล่ต่อยมันก็ยากแล้วราคามันก็ไปไกลแล้ว
ครับมันสูงยาวเลยครับมองไม่
ๆ มองไม่เห็นเลยนะ ฟันศอกก็ไม่ได้เลย
แล้วจังหวะที่เขาเกี่ยวเชือกนี่เกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะทำไม่สำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างครับบวก
ก็ ฝากขอโทษทีมงานครับ แล้วก็ขอโทษแฟนคลับนะครับว่าทำให้ผิดหวังครับว่าพยายามทำเต็มที่แล้ว
ครับโอ้โหแต่ว่าแพ้แบบนี้นี่คนคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเยอะเลย
เต็มที่แล้วครับ
ก็ก็เป็นกำลังใจให้ช่อฟ้านะครับ
ครับผม เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับช่อฟ้าครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้ช่อฟ้าต่อส่งน้อยนะครับบอกว่านี่.
ครับผม